ผู้ชมสวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีตอนเช้าตู่ วันนี้ดูเรือเบานะคะ น้ำก็ลงประมาณนี้ ลากมาโดย TB17 ค่ะ จำได้ลำนี้ TB17 หัวเรือลากลำนี้ที่เชือกขาดกลางแยกน้ำบนวันนั้นเขาตรงท้ายนะเชือกเขาขาด เล่นเอาตุ้มสะดุ้งเลยค่ะสำหรับ พี่กัปตัน TB17 นะคะวันนั้น ตุ้มนั่งท้ายเรือสะดุ้งเฮือก พี่ TB17 ลากเรือโป๊ะเบาออกมาท่านผู้ชม ผู้หญิงขับอ้าวไม่ใช่ผู้หญิงภรรยา <laughs> คุณภรรยา แล้วก็นึกว่าพี่ผู้หญิงขับผู้หญิงก็ขับเป็นนะคะท่านผู้ชมเรือลากจูงและหลายลำที่ตุ้มเห็น ขับเป็นนะคะเยอะแยะมากมายหลายท่านขับเก่งด้วย มาดูเรือโป๊ะหน่อยนะ3เรือโป๊ะนะคะ เรือโป๊ะเบา ดึงออกมาจากนครหลวงนะคะตำบลบ่อโพงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อเอาสินค้าออกเสร็จแล้วนะคะจะต้อง เอาเรือออกไปรับสินค้าเที่ยวใหม่ คุ้มพระเต็นท์เพราะว่าจะได้ไม่ต้องทำความสะอาดเรือหลายรอบถ้าเกิดวิ่งไปฝนตกขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะคุ้มไว้ เรือโป๊ะลำใหญ่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวตุ้มดูหน่อย สูงกี่เมตร 4 5 ลำนี้สูงแค่ขอบเรือตรงยางรถยนต์6 เมตรนะคะ แล้วก็ต่อขึ้นไปนั่นอีก2 เมตรเป็น7 เมตรบางลำสูง7 เมตร 80ที่ชาวเรือเขาคอมเมนต์มาบอกตุ้มนะคะ ความสูง จริงอีลำสุดท้ายเป็นสนิมเนี่ยดูสูงกว่าเขานะ ดูสูงกว่าเขานะมันมีหลายขนาดนะคะเรือโป๊ะ สูงตึก2 ชั้น4 เมตร 5 เมตรมันมีบอกตรงเนี้ยท่านผู้ชมมันมีรอยแบบ เหล็กออกไว้อะ แล้วจะซูมให้เดี๋ยวจะไม่เห็นนะคะ สูงกี่เมตรยาว48นะคะท่านผู้ชมที่พี่ๆชาวเรือเคยคอมเมนต์มาบอกตุ้มยาว48ลำนี้ TB 28เป็นเรือตรงท้ายนะคะเรือเบาๆไม่มีเรือตรงท้ายเป็นไปไม่ได้ โอ้วันนี้ภาพสวยมากแสงพระอาทิตย์ส่องทำให้ท้องฟ้าและ ความสะท้อนของฟ้าลงไปในน้ำสวยนะคะวิวบรรยากาศชายแม่น้ำ เจ้าพระยา เพชรโสธรนัมเบอร์5วิ่งมาเฉยๆนะคะ สวยมากเห็นไหมท่านผู้ชมต้องไม่ได้ปรับ ฟิวเจอร์ใดๆนะคะ แสงพระอาทิตย์ส่องทำให้ภาพสวยโอ้ยสะดุดน็อต <laughs> สะดุดพื้นค่ะมันมีน็อตอยู่ สวยจริงๆ บรรยากาศ สะดวกมาเที่ยวอยุธยานะคะ ตอนนี้น้ำลงตุ้มก็มีคลิปที่ว่าช่วงน้ำขึ้นช่วงเดือนสิงหากันยาตุลายังพอมีคลิปปล่อยให้ท่านผู้ชมชมนะคะ ท่านผู้ชมก็ ตุ้มฝากรับชมคลิปตุ้มด้วยนะ จะเอามาทยอยปล่อยให้ท่านผู้ชมชมนะคะ คลิปช่วงเดือนน้ำเยอะน้ำหลาก ตอนนี้น้ำก็เป็นระดับนี้นะคะ น้ำลง ระดับนี้อยู่ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและคอมเมนต์พูดคุยกับตุ้มนะคะ กราบขอบพระคุณงามๆ ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ อ่านไปดังนู้นภาพจะย้อนแสง ไปแล้วนะคะ